สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องป่ายสุขุสุขุนด้วยค่ะเด้อพบกับรายการถามไปทั่วพี่น้องขาอุ้ยรายการใหม่อีพี่แรกเด้อนี่พี่น้องขาเออพบพ่อกับพี่น้องมื้อนี้เอ่อรับเชิญแขกรับเชิญท่านแรกเข้านางเอกพวงผกา <laughs> อุ้ยสวัสดีพี่น้องแน่
สวัสดีค่ะ สวัสดีเด้อจ้าเด้อ
เออ
อืม
มื้อนี้นางเอกพวงผกาได้อีหยังกินคะ
อันขนมค่ะเพราะตอนนี้กินข้าวจ้าค่ำอยู่
<laughs> ให้ถามแน่
ถามโลดค่ะ
อันเป็นหยังจังซื้อพวงผกาก่อ
โอ้ อัน อันเมียสำเราตั้งให้ไหมค่ะ
ไม่ใช่สามใส่
สำคำจริงค่ะ
เรายั่งบ่เหรอ
ตายแล้วค่ะ
โอ้ไม่ใช่สามตั้งให้ก็ได้ได้ซื้อพวงผกา
แม่น ค่ะ
โอ้ยซื้อมวนเด้
อืม
ซื้อนี่เป็นตะโด่งตะดังอยู่
โอ้สาธุเรามักหมอลำมันอันเรียงอันสาวพวงจันทร์อวม
ตา เออ
เออ แล้วก็มาอีพวงมันเถอะอืมแล้วก็เลยมาตั้งชื่อให้ข่อยสันดอกว่า
เออ ก็เลยว่าพวงผกา
จ้า
นามสกุลอีหยังบัดนี้
ฮะ
นามสกุลหยัง
เสียงเล่ไร
พวงผกาเสียงเล่ไล่
เออ
เสียงเล่ไล่มันจะใส่บาทเนี่ย
เอาเสียงเล่ไรเนี่ยคือว่าข่อยลำม่วนเสียงม่วน
อื
อืม
มล่ำมวนเสียงมวนก็เลยได้เสียงเล่ไล่
เออ
เดี๋ยวถ่ายรายการเสล่ำสุพีสุน้องเขาฟัง
อืม
อันซุมื้อนี้ปัจจุบันนี้เฮ็ดอีหยังอยู่ไส
อันปัจจุบันนี้อยู่หมอลำคณะสั้นเราประเทิงศิลป์ค่ะ
เอออยู่ซ่านเราบันเทิงศิลป์ตำแหน่งเป็นอีหยังเนาะค่ะ
อืม ตำแหน่งอ่าเป็นตลกนะคะแล้วก็เฮ็ดครัวเนาะจ้าอืม
เฮ็ดครัวก่อสร้างเนี่ย
บ่ค่ะเฮ็ดครัวทำอาหารเป็นกุ๊กไหมค่ะ
โอ้
เป็นกุ๊ก
โอ้เป็นกูเป็น
ค่ะ
เป็นผู้เลี้ยงปากเลี้ยงท้องทีมงานเฮาได้พี่น้อง
แม่น ทีมงานนั่นเฮาเบิดสุผู้สุคนทุกหน้าทุกตาสองร้อยกว่าชีวิตก็แม่นฉันนี่ล่ะค่ะ
อืม เออแม่นอีเลยพี่น้อง
ค่ะ
รับบทเล่นตลกรับบทเป็นอีหยังค่ะ
อันระบบเป็นผีปอบค่ะ
เป็นพี่ปอบ
แม่น
มีแต่คนซาเป็นคือคือประสาทพวงผกานี่
อิหยัง ข้อยบ่แม่นคือดอกเจ้าข้อยมีเสียซื่อๆ
มีเสื้อปอบอีหลีว่าติจะได้เป็นปอบพี่น้องโอ้ยตาหน่าย
ค่ะ อืม
คือได้เข้ามาอยู่ในวงการหมอลำพวงผกา
อันแต่กี้เนาะค่ะ ฉันก็เรียนจบใหม่ๆเนาะ
เรียนเรียนจบมาแต่ไส
อ่า ที่แรกเรียนอยู่บ้านค่ะ โรงเรียนบ้านเมืองทองวีระประชานุสรณ์เนาะค่ะ
เออ
บัดนี้จบการศึกษาภาคบังคับเนาะ
เออ
อืม
ครับบังคับ
การศึกษาภาคบังคับ
มสามจบมสามมาซั่น
คือมสามมันเถาะเพิ่นน่ะเอิ้นการศึกษาภาคบังคับ
เออ
มสามบัดนี้เออ ว่าเออเจ้าของก็มักม่วนเนาะ
อืม
มักม่วน
อืม
ก็เลยไปเรียนนาฏศิลป์
โอ้น่าจะน่าจะศิลป์ใส่
นาฏศิลป์ร้อยเอ็ด
เออน่าจะศิลป์ร้อยเอ็ด
ไปเรียนได้อยู่ประมาณว่าปีหนึ่งสิขึ้นมห้านี่ล่ะ
เออ
ฉันก็เลยเซา
เซาเรียนหนังสือนี่
เซาเรียนฉันก็เลยออกมาซื่อเลยจะเป็นเป็นว่าจบภาคบังคับคือเก่าเนาะอืม
เออ
ก็เลยเซาเรียน เป็นหยังจั่งเซาว่าติ
ไปไง
ฉันติดศูนย์แต่ว่าเก้าตัวฉันเลยเซา
คือติดหลายเนี่ยมึงไปเรียนจักเที่ยบ่
ไปสู่วิชาแต่ว่าข้อยเป็นคนปึกเนาะยายเนาะ
โอ้เป็นบ่รู้เรื่องบ่
เป็นเป็นบ่รู้เรื่องว่าเถาะ
บ่เข้าหัวเข้าหางเลยติ
แม่นคันว่าวิชาเอกวิชาโทจั่งซี้เนาะ
เออ
คันว่าวิชาเอกข้อยก็ไปนอน
อืม
อืมคันว่าวิชาโทข้อยก็ไปกวาดห้องกับหาน้ำมาให้ครูกิน
เออ
เออนี่ล่ะข้อยก็เลยติดศูนย์เก้าโตติดรมศไปอีกพู้นเดะ
ก็ได้เซาเรียน
ก็เลยเซาเรียนว่าเถาะเออ
อืม
บาดนี้ก็เลยมาอยู่บ้าน มาอยู่บ้านก็มาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เฮ็ดทุกอย่างล่ะค่ะ
อืม
บาดนี้ก็เลยมีคุณพ่อภานุวัฒน์แล้วก็
เออ
คุณแม่สอนเนาะค่ะ
เออ
แล้วก็คุณแม็กคุณยะเนาะ
อืม
เพิ่นเป็นแฟนคลับเป็นพี่น้องกับอ่ารัตนศิลป์มินตาเทราช
อ
อื
ื
ม
ม
เพิ่นเป็นพี่น้องกันกับเพิ่นกับอั่นรัตนศิลป์มินตาเทราชเนาะ
เออ
บาดนี้ปีนั้นเพิ่นก็เลยว่าเพิ่นขาดตลกเดะ
อืมรัตนศิลป์นั่นขาดตลก
แม่นขาดตลกคือว่าเพิ่นตลกผู้เก่าเพิ่นก็เลยลง
เออ
บาดนี้เพิ่นก็เลยมาถามฉันว่าสิไปอยู่นำหมอลำบ่
อืม
ฉันก็เลยว่าเอ้าสิไปจั่งใดข้อยลำบ่เป็นฉันเลยว่าจั่งซี้เออฉันเฮ็ดบ่เป็นก็บ่รู้ตาสีตาสาดอกเออเพิ่นว่าชวนฉันไปฉันก็ไป
ลำบ่เป็นเด้ว่าติเออ เออ
อือตอนมื้อไปเนาะเพิ่นก็เอารถมาใส่ฉันเอาเสื้อผ้าหน้าแพรใส่ฉันก็ขี่ไปหนทางบ้านสะอาดเทอเลอบ้านถนนเลานาดีพู้นแหม
อืม เออ
เออไปจอดจึกบ้านพักรัตนศิลป์เนาะ
อืม
บาดนี้ก็คุณแม่ชวลาเนาะ
อืม
เพิ่นก็เลยได้ออกมาต้อนรับขับสู่
อื
ล่ะเทิงคุณพ่อใหญ่สุริยาคุณแม่เจี๊ยบศรีนวลมาต้อนรับขับสู่เนาะ
ม อืม บัดนี้เพิ่นได้เป็นหมอลำเลยบ่
บ่จ้าบัดนี้มาเฮ็ดครัวก่อนเดะ
เอาไปพูดกับเฮ็ดครัวอีก
แม่น
เออ
เฮ็ดครัวก่อนบ่คิดว่าเออสิมาเล่นตลกดอกเพราะฉันบ่มักแต่ใดตลกนี่
อืม โอ้
ฉันอายคน
แต่อยากอาย
เข้าใจบ่
ขนาดอายเด้เนี่ย
อืมฉันอยากอายคนที่สุดเลยเว้าซื่อๆซะฉันบ่อยากเล่นตลกจักเที่ย
เออ <laughs>
ฉันอยากอายคน
บัดนี้เฮ็ดจั่งใดจั่งได้เล่นตลกบัดนี้
คือตอนนั้นแม่ยายสำแม่นบ่
เออ
เลาก็ช่วงเลาก็สิวางมือแล้วบาดนี้เออเลาก็เลยเห็นแววเห็นว่าจั่งซั้นจั่งซี้เออก็เรียวก็ว่าเอออีนี่มันเป็นคนทันคนแหน่จักหน่อย
เออ มันเว้าไว มันทันคนมันไวเด้อ
เออมันมันคนทันคนแหน่จักหน่อยเออเลาก็เลยจับฉันมาเล่นตลกฉันสูนว่าซั้นฉันเครียดว่าซั้นฉันบ่อยากเล่นอืม
เครียดบ่อยากเล่น
ฉันบ่อยากเล่นฉันซังเพิ่นให้เฮ็ดหยังฉันก็บ่อยากเฮ็ดฉันบ่อยากเล่นเลยว่าเถาะ
เออ
อืมฉันบ่อยากเล่นบ่อยากเฮ็ดเลยเล่นเป็นยายเป็นหยังฉันก็เครียดฉันบ่มัก
บัดนี้เฮ็ดไปเฮ็ดมาจั่งเริ่มมักไปเริ่มมักไปบ่
บ่สมัครจักเที่ยฉันอยากอายคนแต่ใดฉันฉันก็คือจำใจเล่นว่าเถาะเออ
ตอนนี้ก็อยากอาย ตอนนี้ก็จำใจ
แม่น
โอ
บัดเล่นไป้แล้วผัดบ่ทรงคือแหม
มันคือบัดนี้
เออบัดเล่นแล้วผัดทรงคือแต่ว่าฉันก็บ่มักแต่ใดว่าเถาะ
บัดนี้อยู่รัตนศิลป์ได้จักปี
ฉันอยู่รัตนศิลป์อ่าสามสี่ปีนี่ล่ะค่ะ
สามสี่ปีบัดนี้มันถูกโควิดบ่รึจั่งใด
บาดนี้ช่วงนั้นเนาะเออก็อยู่ต่อมาต่อมาบัดนี้เพิ่นเลยพักวงเนาะ
อืม
เออ พอดีก็ซานเรามันก็อยู่ใกล้บ้านเนาะ
เออ
เออก็เลยขันเหว่าเออ ข้อยสิไปอยู่รอบ้านข่อยก็น่าสนอกอืม
อืม
บ้านนี่ก็เลยหันหัวก็เลยลาเพิ่นลงมาวันเถาะ
เออก็เลย
ว่าสิมาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่เรือนวันเถาะอืม
อืม
บัดนี้พอดีเพิ่นก็เปิดรับสมัครเปิดออดิชั่นเนาะ
ออดิชั่นเนาะตอนนั้น
ฉันก็เลยไปออดิชั่นนำเพิ่น บาดนี้เออก็คิดว่าบ่ได้ดอก
อืม
อืมก็คิดว่าบ่ได้บ่หยังวันเถาะอืม บาดนี้เพิ่นก็เลยได้เพิ่นก็เลยโทรไปหาฉันน้ำตาฉันก็ล้นโปกโปกลงแล้วเนาะฉันก็ไห้เนาะ
ดีใจพร้อม
ฉันดีใจฉันตื้นตันใจเพราะว่าเฮาไปเข้าหมอลำนี่มันบ่
เออ
เฮาคือถือเสื้อผ้ายางเขาเลยดิ
เออ
เขาไปอยู่เฮียนหมอลำนี่มันถอ
เออ
บ่ได้ว่ามาออดิชั่นออดิชั่นนี่หยังบ่ถอแต่สมัยนั้นมันถอ
แต่ว่าบัดซุมื้อนี้เพิ่นมีออดิชั่น
บัดสมัยนี้มันมีออดิชั่นสมัยนั้นเฮายางถือเสื้อผ้าลงเฮียนไปคือเขาไปอยู่นำเพิ่นโลด
เออ
จักว่าเพิ่นรับบ่รับถือเสื้อผ้าไปแล้วมันถอ
เออบัดที่นี่เพิ่นโทรมานำก็ได้ดีใจ
แม่ก็เลยดีใจเนาะค่ะ
อ่าแล้วอยู่มาได้จักฤดูกาลแล้ว
ก็อยู่มาได้สองฤดูกาลละค่ะ
สองฤดูกาลแล้วเด้บัดทีนี้พี่น้องมาอยู่อันนี้ก็ร่วมสร้างสรรค์ผลงานไปนำกันเนาะโอ้ยนางเอกพวงผกา
แม่น ค่ะ ก็มีใหญ่นี่ล่ะเออใหญ่บิ๊กกี้ศรีนานวลก็คอยบอกคอยสอนกันไป
เอออยู่นำกันนี่ล่ะ อืม
มีผิดพลาดกระทบกระทั่งกันไปบ้างแน่หลงลืมเออหลงลืมกันไปแน่เออก็เป็นการเป็นเออบอกกันถ้าบางเที่ยเพิ่นก็ใส่อารมณ์แน่
ธรรมดาเนาะ การทำงาน เออ อืม
ฉันก็บ่ถือบ่ซ่าดอกเพราะว่าฉันก็เจอมาหลาย
เออ
อืม เพิ่นก็บอกเลยคำเว้าแต่ว่า
ธรรมดาเนาะ
อ่าบรมครูผู้นั่นผู้เพิ่นสอนข้อยที่แรกนั่นเพิ่นนะอันพอถือใจสิเพิ่นก็ใส่กำลังแหน่จักหน่อยอืม
อืมคือธรรมดาคือเมียสอนลูกว่าต่อ
แม่นคือแม่สอนลูกเพิ่นก็ใส่กระทบกระทั่งเออกันไปจักหน่อยคันเพิ่นบ่ตีเฮาก็เฮาก็บ่จื่อแหม
อยู่นำกัน พี่สอนน้องไป อืม
อีหลีคันเพิ่นบ่ตีเฮาเฮาก็บ่จื่อแค่ว่าอัน อันไปตักน้ำมาให้กูแหน่จั่งซี้คือเว้าบ่ได้มันหลงแม่นบ่เออคันเพิ่นบ่ตีเฮาเฮาก็บ่จื่อแม่นบ่เอาเออ
อืม เออ เออ แม่นจั่งซั้นล่ะพี่น้อง
คือพวกแม่ใหญ่อ่าคือพวกเจ้าจั่งซี้แม่นบ่เออเฮาก็รุ่นราวคราวเดียวกันคันมาตีกันจั่งซี้ข้อยก็สิสู้เจ้าเดะ
อืม เป็นตาย้านแท้บัดนี้ ปกติแพ้น่ะพี่น้องกับผู้น้อยเนาะ
เออถ้าจะมาตีข้อยข้อยก็สิสู้เดะ
เออ
บาดนี้เออ เพิ่นก็บอกด้วยความหวังดีล่ะแนวใดดีเพิ่นจั่งบอกกันดอกฉันสิบอกเลยอาสไปเครียดว่าเอ้ยกูดีแล้วจั่งซั้นจั่งซี้เอออย่ามาบอกกูเอออันกูเฮ็ดดีแล้วกูเฮ็ดถูกแล้วเอออย่าสมาว่าหมอลำนี่เนาะอยู่ไสก็สร้างอย่าสว่ามีหลายครูหลายอาจารย์
อืม เออ
เออ จั่งแม่ใหญ่บิ๊กกี้บอกข้อยจั่งซั้นเออแม่ใหญ่หม่อนบอกข้อยจั่งซี้เออเฮาเฮ็ดนำผู้ใดได้เฮาก็เอานำผู้ใดอันผู้นั้นแม่นบ่เอา
อืม
คันเฮาเฮ็ดนำเออจั่งเฮ็ดนำเจ้าบ่ได้ข้อยก็ไปเอานำแม่ใหญ่หม่อนจั่งซี้แหม
อืม
บ่ได้ว่าโอ๊ยอย่ามาบอกกูจั่งซั้นจั่งซี้กูดีแล้วจั่งซั้นจั่งซี้มันบ่ถูกต้องมันเถาะอืม
เออเรื่องใดดีได้ว่าเราก็เรียกเอาเนาะ
แม่นคือฉันก็พ้อมาหลายจั่งซี้
อืม
แต่กี้อั่นฉันโอ๊ย สั่วสิมาเป็นข้อยเนาะ
นี่แหละพี่น้องเส้นทางชีวิตของพวงผกาตลกสาวที่มือนี้
แม่น ถูกตีก็ถูกตี ถูกว่าก็ถูกว่า
เออ
ถูกสีกหน้าก็เคยถูกสีกมาแล้ว
เออ
เออ ข้อยก็เลยรู้จักว่า เออ รสชาติมันเป็นแบบใดจั่งใดจั่งใดข้อยก็เลยรู้จักว่าเถาะ
ประสบการณ์อยู่ในวงการหมอลำนี่หลายปีแล้ว
แม
เข้ามาประมาณปีที่หกที่เจ็ดแล้วบ่เนาะ
่น อั่น เจ็ดแปดปีแล้วล่ะค่ะ
เออหลายปีแล้วแต่อยู่ในวงการหมอลำบัดทีนี้อั่นมักหมอลำทำนองอิหยัง
แม่น ข้อยมัก ข้อยมักหมอลำอีหลีอีหลีคือทำนองกาฬสินธุ์
อืมลำได้บ่ทำนองกาฬสินธุ์บัดนี้
ลำบ่ได้แต่ว่ามัก
แต่ว่ามักอีหลี
แม่น มัก
บัดนี้ลำทำนองใดได้สิลำสู่พี่สู่น้องเราฟัง
อ่า ทำนองขอนแก่นนี่ล่ะค่ะ คือมักอีหลี
อืม
มักทำนองกาฬสินธุ์นี่เป็นหยังจั่งว่ามักติ เพราะว่าเมืองร้อยเอ็ดนี่เนาะ
อืม
หมอลำเพลินกับหมอลำกาฬสินธุ์เดะ คันถ้าเราไปลำขอนแก่นนี่คนบ่ค่อยฟังเดะ
อืม เออ
นี่คือความจริงความเป็นมามันเถาะ
อืม
ก็คือลำ อ่า อ่า ทำนองขอนแก่นนี่ล่ะค่ะ เพราะว่าเพิ่นคุณแม่ชอบลาเพิ่นก็เป็นผู้หัดผู้บอกผู้สอนกับคุณพ่อบุญถือเนาะ
เออ เพิ่นบอกมาให้
เออ ก็ได้แหน่บ่ได้แหน่เนาะ
เออ
เออ
เอาลำบัดนี้ลำก่อนประจำตัวนางเอกพวงผกาแหน่ก่อนบอกบ้านบอกหยังนั่นแหมลำเอาติ
บ่มีดอก
ลำรัตนศิลป์นั่นแหมทำนองอีตา
โอ้ ค่ะ
เออ
ขอแต่ตอนฮ้อนบันเอาแต่ตอนสำคัญพอพี่น้องได้รู้ข่าว หาอยากรู้เรื่องราวหมอลำเฮาซุมื้อนี้สิดีให้น้อส่ำใด วงบ่ใหญ่บ่น้อย หากมีอยู่นำกันหลาย มีลูกสาวเทิงหลานชายสืบตระกูลแทนไว้ หลายสมัยมาแล้วแถวเฮาได้รู้ชื่อ เห็นพี่น้องนับถือเที่ยวไปติดต่อจ้างหลายครั้งจั่งแม่นดี สืบมาฮอดซุมื้อนี้ได้ปรุงแต่งทันสมัย กำลังใจอยู่นำแฟนคันส่งเสริมจั่งดีได้ นำไปตามถามจ้างต่างเคียพอได้ซื้อแน่เด้อ แนวขายของคนบ่ซื้อสิคอยเก่งละบ่ดัง คันมีงานทุกครั้ง ไปฮอดแหน่เด้อคุณตา ฝากศรัทธาผู้ใจบุญ อีพ่อคุณเอ๋ยอย่าลืมเด้อ
โอ้ ยคักขนาดพี่น้องเอาฝากไว้นำแน่นางเอกพวงผกา
ฝากด้วยเด้อจ้าเด้
เออจะได้ก็ติดตามผลงาน
อค่ะฝากพี่ฝากน้อง ติดตามผลงานแหน่เด้อจ้า
เออ
เออ
เออ เอา
จักสิเล่นดีรึบ่ดีดอกค่ะเนาะค่ะเนาะ
เออ รายการเฮากันสนิทเด้อพี่น้องเออพ่อได้เฮ็ดให้เบิ่งให้ชมไปเรื่อยๆพี่น้องค่ะฝากติดตามกันแม่น้ำกดไลค์กดแชร์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบาย